วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งอุปกรณ์ไอทีที่ร้านอะตอมคอมพิวเตอร์แอนด์โมบายสาขาอำเภอโพธิ์สวรรค์จังหวัดนครพนมกันค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์รวมอุปกรณ์ไอทีมือถือกล้องวงจรปิด และอุปกรณ์ดาวเทียมแบบครบวงจร ที่มีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ราคาเป็นกันเอง นอกจากเป็นศูนย์จำหน่ายแล้วที่นี่ยังเป็นศูนย์ซ่อมมือถือคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์และไอทีอีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าที่นี่มีครบจบในที่เดียวจริงๆ อย่าลืมนะคะ คิดถึงอุปกรณ์ไอทีและมือถือ คิดถึงอะตอมคอมพิวเตอร์แอนด์โมบายสาขาอำเภอโพธิ์สวรรค์ จังหวัดนครพนม กันด้วยนะคะ